สวัสดีครับทุกท่านครับ ผมติ๊บหรือว่า Denny มาแล้วครับ วันนี้ก็จะพบเจอกันตอนบ่ายๆนะครับ ช่วงแดดอุ่นๆกำลังดีนะครับผมครับครับ ก็วันนี้จะมาชวนคุยเรื่องความรู้เหนือธรรมดามีอยู่จริงนะครับ แต่แก่นคือความธรรมดานะครับผมครับ ก็ในเรื่องของ วิทยาศาสตร์สมัยใหม่นะครับ ก็ในเรื่องของ quantum jump นะครับ ก็เป็นสิ่งที่ ผมสนใจนะครับ ก็ศึกษานะครับ ก็ตามหน้าเพจแล้วก็ ความรู้อะไรต่างๆนะครับ ก็ทางอินเทอร์เน็ตนะครับผมครับ แล้วก็ โลกของวิทยาศาสตร์สมัยใหม่ครับ ก็ที่มาสอดคล้องกับในโลกของจิตวิญญาณนะครับครับ ในเรื่องของ spiritual นะครับผมครับ ครับซึ่งตัวผมเองนะครับก็มีพื้นฐานนะครับในเรื่องของ spiritual นะครับ เพราะว่าจบปริญญาตรีจากสภาการศึกษามหามงกุฎราชวิทยาลัยนะครับ วิทยาเขตล้านนานะครับ รุ่นหนึ่งนะครับผมครับ ก็เป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับครับ ก็ในประเทศไทยเราเนี่ยก็จะมี จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยนะครับ กับสภาการศึกษามหามงกุฎนะครับผมครับ ก็ผมก็มีพื้นฐานเกี่ยวกับเรื่องของ spiritual นะครับ ก็จบปริญญาตรีนะครับ คณะศึกษาศาสตร์นะครับ เอกการศึกษานอกระบบนะครับ แต่ว่าโดยความที่ว่าเป็นมหาวิทยาลัยสงฆ์นะครับ ก็เลยเรียนหน่วยกิตเพิ่มนะครับ ก็ในเรื่องของ จิตวิญญาณนะครับ แล้วก็ในทางพุทธศาสนาเนี่ยเพิ่มมาอีกเยอะแยะมากมายนะครับครับ ก็ประมาณ 30 หน่วยกิตนะครับ ที่เรียนเพิ่มเข้ามาอะไรอย่างนี้นะครับผมครับ ครับก็วันนี้ก็จะชวนคุยเรื่องความรู้เหนือธรรมดานะครับ มีอยู่จริงแต่แก่นคือความธรรมดานะครับผมครับ ก็ในโลกของความรู้เหนือธรรมดานะครับ ครับครับก็ มันมีอยู่จริงนะครับ มันมีมาตั้งแต่ 2,000 ปีที่แล้วนะครับ ก็ในทางพระพุทธศาสนาเนี่ยเรียกตัวนี้ว่าเป็น Super Knowledge นะครับ หรือว่า Ultra Conscious Insight นะครับผมครับครับ ถ้าเรียกเป็นภาษาบาลีอะครับ ก็เรียกว่าเป็น ที่แปลมาจากภาษาบาลีนะครับ เรียกว่าอภิญญา6นะครับ แต่ว่าโดยความที่ว่าเราไม่มีพื้นฐานทั้งเรื่องภาษานี่เราฟังก็มันก็ไม่ค่อยเข้าใจนะครับ แต่ว่าเป็นภาษาอังกฤษเนี่ยมันก็พอจะเข้าใจได้ง่ายนะครับ ครับก็ Super Knowledge นะครับ หรือว่า Ultra Conscious Insight นะครับผมครับ ก็มีด้วยกันถึง 6 อย่างนะครับ ก็คือ 1 ความรู้แบบแสดงฤทธิ์ได้นะครับ แบบที่ว่าแปลงกายเป็นนู่นเป็นนี่นะครับ เรียกว่า magical power นะครับผมครับ และอันที่ 2 นี่ก็คือความรู้ในเรื่องหูทิพย์นะครับ ก็เคยนะครับ ก็สามารถ ได้ยินอะไรไกลๆได้อะไรเงี้ยผมว่านี่ทุกท่านก็คงจะพอทราบนะครับผมครับ แล้วก็ความรู้แบบที่ 3 ก็คือความรู้ที่ว่า รู้ใจคนอื่นนะครับ telepathy นะครับ Telepathy นะครับ รู้ใจคนอื่นนะครับ อันนี้นะครับผมครับ ก็เป็นความรู้มาตั้งนานแล้วนะครับ แล้วก็ความรู้ที่ 4 นะครับ ความรู้ที่ว่าเป็น ความรู้ระลึกชาติได้นะครับ แล้วก็ความรู้ที่ 5 นี่ความรู้ในเรื่องตาทิพย์นะครับผมครับ แล้วก็ส่วนความรู้ที่ 6 เนี่ยก็ จะเป็นความรู้ที่เป็นแก่นนะครับ ความรู้ในที่ทำให้ จิตใจหลุดพ้นนะครับ ในเรื่องความรู้ ทำให้ นะครับ เรียกว่าทำให้ อาสวะสิ้นไปอะไรอย่างนี้นะครับ ก็เป็น ภาษาของในทางพุทธศาสนานะครับ แต่ผมก็จะเข้าใจนะครับว่าทำความเข้าใจว่ามันก็คือ สภาพจิตใจ นะครับที่โปร่งโล่งแจ่มใสนะครับ ก็คือ ภาวะที่ไร้ความทุกข์ที่เราเรียกว่า suffering นะครับผมครับ ครับ เพราะว่าในจุดของที่ว่าเป็น ในเรื่องของ super knowledge นะครับ หรือว่า ultra conscious insight พวกนี้นะครับ ก็เป็นสิ่งที่มีอยู่แล้วนะครับครับ แต่ว่าในทางพุทธศาสนาเนี่ยไม่ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นแก่นนะครับ ถือว่าสิ่งเหล่านี้เป็นของแถมนะครับผมครับ แต่ว่าแก่นจริงๆนะครับจะมาอยู่ที่การ พ้นจากความทุกข์นะครับ get rid of suffering นะครับ ตัวนี้คือหมายถึงว่าความทุกข์ตัวนี้คำว่า suffering ตัวนี้หมายถึงอารมณ์ฝ่ายต่ำนะครับ ก็มีด้วยกันถึง100 กว่าข้อนะครับ แต่ก็สรุปได้อยู่ 3 ข้อนะครับ เรื่องโทสะโมหะโลภะนะครับ คือความโกรธจัดๆนะครับ ความโลภจัดๆนะครับ หรือว่าความหลงจัดๆนะครับ ความหลงในที่นี้ได้แก่ความไม่มีความรู้สึกเนื้อสึกตัวนะครับผมครับ ถ้าเราจะพูดกันในสมัยใหม่ก็อาจจะประมาณว่าเป็นหลุมดำนะครับ เป็นหลุมดำคือมันมืดมัวนะครับ มันหลงนะครับ คือไม่มีความรู้สึกเนื้อสึกตัวนะครับ ครับ เพราะฉะนั้นในอีกด้านหนึ่งนะครับ ถ้าจะว่ากันโดยสรุปนะครับ ก็คือหมายความว่าถ้าคนเรามีความรู้สึกตัว รู้สึกเนื้อสึกตัวนะครับ ไม่มีความหลงนะครับ มี conscious ที่อยู่กับตัวเองเนี่ยก็ถือว่า อันเนี้ยคือหัวใจสำคัญนะครับ ก็แก่นเนี่ยจะมาอยู่ที่ความเป็นธรรมดาแบบนี้นะครับครับ แต่นี้ก็คือในหลักของในเรื่องของจิตใจภายในนะครับ ในเรื่องนะครับจิตใจภายในนะครับ ครับก็นะครับอย่างแรกความรู้เหนือธรรมดานะครับ มันก็มีมาตั้งนานแล้วนะครับ แต่นี้ในอีกนัยยะหนึ่งนะครับก็คือในเรื่องที่ว่ามาเป็นธรรมดายังไงนะครับ ก็คือ ในเรื่องของมรรคแปดนะครับ คือในเรื่องของ path นะมรรคแปลว่า path แปลว่าทางเดินนะครับ แปลว่าทางเดินที่ว่า ไอ้พวก อย่างความรู้ที่เหนือธรรมดาเนี่ยมันมีอยู่จริง แต่มันไม่ใช่แก่นนะครับ แก่นก็คือมรรคแปดตัวเนี้ยนะครับ ก็เป็นทางเดินนะครับผมครับ ครับ ก็คือมรรคแปดนะครับ เราจะเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าเป็นกงล้อนะครับ หรือว่าธรรมจักรนะครับ มันไม่ได้แยกจากกันนะครับ ครับ ถ้าเป็นสมัยภาษาสมัยใหม่ เราก็เรียกว่ามัน overlap นะครับ มันเกี่ยวข้องกันนะครับ ครับเป็นนะครับ มันเป็นลักษณะเป็นวงกลมนะครับ ครับในมรรคแปดนะครับ มันก็จะมีอยู่8ข้อนะครับ แต่ทีนี้เราดูตามลำดับนะครับ ก็ เอาเป็นว่าสรุป เป็น 3 ข้อก็พอนะครับครับ ก็ในฝ่ายของปัญญานะครับ ก็จะมี right intention นะครับ ก็คือหรือว่า right thought นะครับ เป็นความ ตั้งใจมั่นที่ถูกต้องนะครับ หรือว่าความคิดที่ถูกต้องนะครับ right intention นะครับ หรือว่า right thought นะครับ อันนี้ก็เป็นเรื่องของฝ่ายปัญญานะครับ ครับ ก็มาอันที่2เนี่ยก็เป็น right concentration นะครับ ก็เป็นสมาธิที่ถูกต้องนะครับผมครับ แล้วก็ในฝ่ายของอีกอันหนึ่งนะครับ ก็ในฝ่ายของร่างกายนะครับ ในด้านนอกนะครับ ก็มี right living นะครับ การดำรงชีวิตชอบนะครับผมครับ ครับ อย่างเงี้ยครับมันก็มีด้วยกันอยู่ 3 ด้านนะครับ ก็ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ ก็คือในเรื่องของการตั้งใจนะครับ การมุ่งมั่นนะครับ แล้วก็การใช้พลังสมาธินะครับ แล้วก็ตลอดถึงการดำรงชีวิต ที่ในทางที่ถูกต้องนะครับ right living นะครับผมครับ ครับครับก็อย่างเงี้ยนะครับ ก็ถือว่า สิ่งที่เหนือธรรมชาตินะครับมันมีอยู่จริงเราอาจจะศึกษานะครับในด้าน ให้การศึกษาหรือว่าในความสนใจนะครับ แต่ว่าแก่นเนี่ยมันกลับมาอยู่ที่เรื่องธรรมดาธรรมดานะครับ ในเรื่องการใช้ชีวิตนะครับ หรือว่าไลฟ์สไตล์นะครับผมครับ ครับครับก็เหมือนกับที่มีการดำรงชีวิตชอบนะครับครับมีสมาธิชอบ แล้วก็มีการตั้งใจหรือว่าความคิดที่ชอบที่ถูกต้องอะไรอย่างนี้นะครับผมครับ ครับครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นแก่นนะครับ แก่นก็มาอยู่ที่ความธรรมดาธรรมดานะครับที่ไลฟ์สไตล์นะครับผมครับครับวันนี้ก็เท่านี้ครับ สวัสดีครับ